สิ่งที่ Bitkub ทำกับททท.ก็คือเราเอา ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาที่เรียกว่า NFT Non Fungible Token เป็น digital card ที่สามารถที่จะเล่นเป็นกิมมิคให้กับนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทย เหมือนเก็บแต้มอะครับ เหมือน treasure hunt พอไปที่นี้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 แล้วเก็บครบปุ๊บก็จะได้เป็นการ์ด การ์ดก็จะแลกเป็น reward ได้ reward ตรงนี้ก็สนับสนุน SME ไทยไม่ว่าจะไปเป็นนวดไทย ใช้ redeem เป็นคูปองในร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในมิติใหม่มากยิ่งขึ้น บางคนเขาอยากจะท่องเที่ยวแบบมาชิมอาหารไทย เพราะว่าอาหารไทยก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญใช่ไหมครับ บางคนมาท่องเที่ยวก็อยากจะไปมาเพื่อรักษาตัว healthcare เพราะว่า healthcare เราถูกและคุณภาพดีมาก ก็กลายเป็น medical tourism ใช่ไหมครับบางคนอยากจะมาทัวร์สำหรับธรรมชาติใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งพวกนี้เราสามารถที่จะสร้างเป็น track โดยเอา digital technology NFT เข้ามาเก็บเป็น portfolio ของนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยว่าฉันได้ทำ1 2 3 4 แล้วมีหลักฐานที่ชัดเจน แล้วก็พอเก็บครบปุ๊บเอาไปแลกอะไรได้ ก็จะมีกิมมิคให้ดึงดูด foot traffic ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองไทยมากกว่าประเทศอื่น
เรายังสามารถใช้ในการแสดงสิทธิ์ในการออกเป็นตั๋วก็ได้ อย่างเช่นสมมุติเราซื้อ ticket แต่เป็นรูปแบบของ NFT นะครับ เราก็สามารถเอา NFT เหล่านี้มาใช้ในการแสดงสิทธิ์เข้าถึงคอนเสิร์ตต่างๆ ได้นะครับ
คือการรวมเทคโนโลยี IoT ต่างๆ เครื่องวัดต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆ มารวมอยู่ในเสาเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CCTV การวัดค่าฝุ่น ความชื้น ภูมิอากาศ เพื่อรวบรวมผลแต่ละพื้นที่ตรงที่เสานั้นเนี่ยตั้งอยู่ เพื่อรวบรวมว่าตอนนั้นเนี่ยณจุดๆนั้นเนี่ยเกิดเหตุอะไรหรือว่ามีสภาพภูมิอากาศอย่างไร ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ว่าในพื้นที่เนี้ยหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่เสาเนี่ยติดตั้งอยู่เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นฝนตกไหมมีน้ำมีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าสถานีนั้นเกิดเหตุอะไรได้บ้างแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีเรื่องของ SOS ในการแจ้งเตือนภัยต่างๆสามารถกดขอความช่วยเหลือได้นะครับมีการที่เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่สามารถ interactive หรือพูดคุยกับคนที่มาแจ้งกดปุ่มได้เลยตัวนี้มันไม่ได้ต้องมีการเชื่อมโยงสายใดๆทั้งสิ้นมันสามารถไปตั้งที่ไหนก็ได้ที่มีสัญญาณที่ผู้ให้บริการเนี่ยสามารถเข้าถึงดังนั้นเนี่ยการเชื่อมโยงต่างๆหรือการกระจายข่าวเนี่ยสามารถทำได้เลย